สวัสดีจ้า วันนี้เนาะเดนจะมาฮ้องเพลงเจ็บแต่เก็บอาการ เป็นแนวผู้ชายเนาะไอยังบ่หาย เชิญรับฟังด้วยเนาะ เสียงบ่ดีจะว่ากันเด้อ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเนาะ เพลงที่ขอไว้รอแป๊บหนึ่งเนาะ ช่วงนี้บ่สบาย I love you <laughs> ยังบ่หาย เห็นน้องบ่มีอาการ คือเหยียบใจกัน จังได้ก็ได้ อ้ายคนบ่มีหัวใจ น้ำตาลองบ่ไหล แต่ข้างในแสนเศร้า อ้ายทิ่มความฮักสองเฮา เมื่ออ้ายเลือกเขา เข้ามาแทนที่ใจ เห็นน้องนิ่งเฉยอ้ายเลยได้อกได้ใจ สิออกหากินยามใด กับไผก็ถาม น้องก็เจ็บ แต่ว่าเก็บอาการ ยอมทุกข์ทรมาน ย่านว่าเสียอ้ายไป จนเจ็บอยู่ข้างๆดีกว่าเสียจากหัวใจ มันสิเจ็บสิตายส่ำใดก็บ่ให้อายให้รู้ความจริง ทุกสิ่งที่น้องให้ไป บ่มีความหมายอิหยังกับอ้ายแน่บ่ เก็บความช้ำเพื่อรอ ให้อ้ายเห็นขอ อ้ายแนมเห็น อ้ายเห็นเป็นของเหลือเด่น อ้ายบ่เห็นน้องอยู่ในสายตา ฮ้องผิดต้องขออภัยด้วยเนาะ ฮ้องบ่เคยถูกสักเพลงหนึ่ง <laughs> ชอบเติมเหนื่อยเขานะคะ แบกช้ำเอาไว้คนเดียว ถึงอ้ายสิเที่ยวแจกฮักให้คนทั่วโลก ไม่เคยเห็นสายตาเศร้าโศก ไม่เคยโกหก ว่าฮักอ้ายหมดใจ ไม่เคยบอกรักให้ใคร ใจมีแต่อ้ายคนเดียวเท่านั้น เห็นน้องนิ่งเฉย อ้ายเลยได้อกได้ใจ คิดสิออกหากินยามใด กับไผก็ถาม น้องก็เจ็บ แต่ว่าเก็บอาการ ยอมทุกข์ทรมาน ย้านว่าเสียอ้ายไป ทนเจ็บอยู่ข้างๆ ดีกว่าเสียจากหัวใจ มันสิเจ็บสิตายส่ำใด ก็บ่ให้อ้ายได้รู้ความจริง น้องสิเจ็บสิตายส่ำใด ก็บอกให้อ้าย ให้รู้ความจริง ขอบคุณแฟนคลับของเด่นศรีด้วยเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามตลอด ขอบคุณครับ บ๊ายบาย